คุณดูกันหน่อย 5,120 บาทนะครับผมโอ้โหวันนี้นี่ดวงดีว่ะนะวันนี้นี่ เกิดแน่นอนพี่นะเกิดแน่นอนพี่วันนี้เกิดพี่นะวันนี้เกิดแน่นอนพี่นะโอเคจัดไปพี่มา โอเคก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผมมาเราไปลุยกันนะครับผมมาเรามาอยู่หน้าเกมนะครับผมมา Ganesha Fortune นะครับผมใครจะเล่นใครจะตามก็เล่นอยู่ใต้ของมานะครับผมเข้าไปเล่นเข้าไปตามได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อนครับผมมาเราไปลุยกันนะครับผมอย่าเสียเวลานะครับผมโอเค มา bet 10 บาทมา bet 10 บาทพี่ลายนอก4 โมงไปพี่รออะไรครับคุณดูมาดิ มาดิครับ30มาดิจัดไปพี่มาดิ40 บาทมา180มา3,495 บาทมา โอ้โหคุณผู้ชมครับผมแค่ bet นะ bet 10 บาทพอพี่ไม่ต้อง bet เยอะๆนะ bet ตามพอพี่นะไม่ต้อง bet เยอะๆพี่มาจะจับไปพี่มา ไปกันยาวๆเลยนะครับผม 4,267 บาทนะครับผมคุณผู้ชมมา เราจะผ่านไหมเราจะผ่านไหมดูกันเอาไว้นะครับผมคุณผู้ชมมาดิ จังหวะนี้เป็นยังไงครับคุณดูกันเอาไว้ 5,120 บาทนะครับผมโอ้โห วันนี้นี่ดวงดีว่ะนะวันนี้นี่ เกิดแน่นอนพี่นะเกิดแน่นอนพี่วันนี้เกิดพี่นะวันนี้เกิดแน่นอนพี่นะโอเคจัดไปพี่มา โอ้โห มาดีครับมา เป็นยังไง สุดยอดนะครับผมคุณผู้ชมปังสุดๆเนาะพี่เนาะปังสุดๆพี่บอกไว้ก่อนพี่นะใครจะเล่นใครจะตามก็เล่นอยู่ใต้ของมานะครับผมเข้าไปเล่นเข้าไปตามได้เด้อพ่อแม่พี่น้องผู้ฟังครับผมมา จะเจอกันไหมนะครับผมมาเจอกันต่อพี่โอ้ยพูดผิดพูดอะไรวะกูนี่ มาดิยังไงคุณดูมา84 บาทโอ้โห196 บาทนะครับผมคุณผู้ชมมา 3,150 มาดิ262 บาทโอ้โหคุณผู้ชมครับผมดูกันหน่อยนะครับผมโอ้โห แบบนี้แหละวางเจี๊ยบเนาะพี่เนาะมาบางทีก็มีบ้างนะครับผมได้ เยอะก็โอ้ยเวอร์เกินนะถ้าไม่ได้ตังก็เฮ้ยเกมนี้ไม่ได้ว่ะถ้าได้ก็เวอร์เกินต้องมีบ้างนะครับผมบางทีก็ไม่ได้พี่นะบางทีก็ได้จริงพี่เขาแจกจริงนะคงค่าย PG พี่บอกไว้ก่อนพี่แจกจริงพี่แตกหนาด้วยนะพี่นะบอกไว้ก่อนพี่ปันสดๆนะพี่นะมา เป็นยังไง 3,177 บาทนะครับผมคุณผู้ชม ปังสุดๆพี่บอกไว้ก่อนพี่นะ ต้องดูเวลาดีๆก่อนนะครับผมเวลาในเวตรงครับผมมาไม่มีคำตามไม่ต้องทำตรงครับผมรับทุกธนาคารนะครับผม นะรับทุกธนาคารนะครับผมอีกอย่างหนึ่งพี่1 บาท2 บาทฝากถอนได้นะพี่นะ โอ้โหสุดยอดนะครับผมคุณผู้ชม มาดีมาดีครับ2,094 บาทมา จัดไปพี่มาไปกันยาวๆเลยนะครับผมคุณผู้ชมมา เป็นยังไง198 บาทนะครับผมคุณผู้ชมมา304 บาทโอ้โหคุณผู้ชมได้แน่นอนพี่นะได้แน่นอนพี่ปังสุดๆพี่บอกไว้ก่อนพี่สุดยอดนะครับผมคุณผู้ชม โอ้โห มาเว้ยเราในเว้ยตรงครับผมนะผมต้องรีบไปทองเงินแล้วพี่ผมได้กำไรเยอะแล้วผมต้องรีบไปทองเงินแล้วนะครับผมคุณผู้ชมใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะครับผมถ้าพี่ๆคนไหนอย่าลืมอย่าตามก็เล่นอยู่ใต้คอมมานเดอร์เข้าไปเล่นเข้าไปตามได้เด้อพ่อแม่พี่น้องผู้ฟังครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะครับผมบ๊ายบายครับ see you again นะครับ ปังสุดๆเว้ย